ครับวันนี้เราก็อยู่กับทีมดาวเด่นดวงใหญ่ดินแดงนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมโครงการ ซี เอส อาร์ คืนคนสุขภาพดีสู่สังคมนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกแล้วก็ทีมดาวเด่นดวงใหญ่ดินแดงนะครับ วันนี้นำโดยคุณเข็มทิศโคตรคำนะครับ วันนี้ก็พาทีมงานมาชมบรรยากาศนะครับครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่มาเหรอคะ
ครับ
น่าจะเป็นครั้งที่สี่ค่ะ
ที่สี่ แล้วพาทีมงานมาวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเพราะว่าบางทีด้วยเนื่องด้วยโอกาสและก็งานหน้าที่การงานเราอาจจะไม่ว่างแต่ว่าถ้าเราไม่สละเวลาจริงๆก็คงจะไม่มาถึงที่นี่นะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกายพร้อมใจมาถึงที่เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าอ่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมกับบริษัท King Herb เบอร์หนึ่งเก้าเก้าเก้าในเรื่องของสุขภาพ คืนคนสุขภาพดีสู่สังคมนั่นเองนะคะ เป็นโครงการที่ตัวดิฉันเองประทับใจอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของอ่า ธุรกิจเพื่อสุขภาพแล้วเราได้นำสิ่งดีๆมา เราไม่ได้ขายแค่กินกำไรอย่างเดียวเนาะเรายังมีส่วนที่จะได้แบ่งปันสังคมนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของผู้ป่วยที่ขาดโอกาสทางสังคมเนาะเราได้นำสุขภาพดีๆมาสู่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เรามีส่วนร่วมนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็พาทีมงานสายงานมามีส่วนร่วมด้วย แล้วก็มาเห็นภาพบรรยากาศต่างๆ ค่ะ ก็อยากให้ถามถึงความรู้สึกของสมาชิกนิดนึงนะคะว่า
โอเคครับเชิญครับคุณอุทัยครับเชิญทางนี้ฮะ <laughs> ว่าวันนี้มาครั้งแรกหรือว่ามากี่ครั้งแล้วฮะ
อันนี้รอบนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองรู้สึกยังไงครับในการมาทำโครงการคืนคนสุขภาพดีสู่สังคมกับบริษัทคิงเฮิร์บครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจอบอุ่นแล้วก็มีความสุขครับที่ได้มาที่ได้มีเป็นอีกส่วนหนึ่งกับธุรกิจเครือข่าย King Herb ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาส่งต่อส่งมอบให้กับผู้ป่วยเป็นโครงการของทางบริษัทแล้วก็สินค้าที่ดีอยู่แล้วครับก็ภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งได้ร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ครับผมก็
ครับผมแล้วก็อยากจะฝากอะไรไปถึงกับเพื่อนสมาชิกหรือผู้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ
ก็ก็อยากฝากนะครับว่าในตัว ผลิตภัณฑ์ของบริษัท King Herb เนี่ยก็สามารถที่จะไปตอบโจทย์และก็แก้ปัญหากับกลุ่มผู้ป่วยต่างๆเพราะว่าอันนี้คือน้ำผักพลูคาวสกัดสดครับก็ในเรื่องของพลูคาวก็โดดเด่นในความมหัศจรรย์ในในตัวตัวของพลูคาวอยู่แล้วก็ลองศึกษาข้อมูลครับติดต่อแล้วก็มองหาช่องทางธุรกิจเสริมเพิ่มเติมและอีกทางหนึ่งก็เป็นได้ครับเนาะก็ขอบคุณครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับอ่าและอีกท่านนะครับวันนี้รู้สึกว่าอยากจะมาอยากจะมาดูอยากมาอยากมาสัมผัสว่า เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาถามความรู้สึกกันนะครับหลังจากที่ท่านได้มาดังสมใจแล้วนะครับมาเห็นแล้วเชิญครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่อ
สมบัติคำทุยครับ
พี่สมบัติคำทุยมาเห็นบรรยากาศมาเห็นโครงการแล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับผม เพราะว่าตั้งแต่ก่อนก็มีแต่วิ่งผ่านเฉยๆ
อืม วิ่งผ่านเฉยๆ
ใช่ครับผม ไม่เคยมาเข้ามาสักที
อ่า ครับแล้วอยากจะฝากอะไรไปถึงผู้ชมคลิปนี้อยู่ฮะ
ผม
ว่าผลิตภัณฑ์น้ำผักพลูคาวของเราสิบปีแล้วนะที่ได้ทำโครงการนี้นะครับเชื่อมั่นได้ไหมมาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีครับผมอยากจะมีอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ป่วยนะครับผมเพราะผมก็ชอบอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
อืม โอเคครับนี่ก็เป็นความประทับใจนะครับสำหรับทีมงานดาวเด่นดวงใหญ่นะครับวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับสำหรับที่ท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็ถ้ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลหรือว่าทักเข้ามานะฮะพูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ